พระธรรมเลวีนิติ บทที่ 26 เจ้าอย่าสร้างรูปเคารพ หรือทำแบบจำลอง หรือตั้งศิลาศักดิ์สิทธิ์สำหรับตัวเจ้า และอย่าวางหินสลักในดินแดนของเจ้าเพื่อกราบไหว้ เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า จงถือรักษาสบาโตของเรา และยำเกรงสถานนมัสการของเรา เราคือพระยาเวห์ หากเจ้าปฏิบัติตามกฎหมายของเรา และใส่ใจเชื่อฟังคำสั่งของเรา เราจะให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล แผ่นดินจะให้พืชผลอุดม และต้นไม้จะออกผล ช่วงเวลานวดข้าวจะเนิ่นนาน ถึงฤดูเก็บผลองุ่น และฤดูเก็บผลองุ่นจะเนิ่นนานไปถึงฤดูหว่าน เจ้าจะได้รับประทานอย่างอิ่มหนำ และอาศัยอยู่อย่างปลอดภัยในแผ่นดินของเจ้า เราจะให้ความสงบสุขในแผ่นดินนั้น ยามนอน เจ้าจะไม่ต้องหวาดผวา เราจะขับไล่สัตว์ร้ายออกไปจากแผ่นดินนั้น และดาบจะไม่แผ่วพานแผ่นดินของเจ้าเลย เจ้าจะรุกไล่ศัตรูของเจ้า คนเหล่านั้นจะล้มตายด้วยคมดาบต่อหน้าเจ้า พวกเจ้า5 คนจะรุกไล่ศัตรูนับร้อย พวกเจ้า100 คนจะรุกไล่ศัตรูนับหมื่น ศัตรูทั้งหลายจะล้มตายด้วยคมดาบต่อหน้าเจ้า เราจะดูแลเจ้าด้วยความโปรดปราน และให้เจ้ามีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง และเราจะรักษาพันธสัญญาของเราที่ให้ไว้กับเจ้า เจ้าจะยังคงกินพืชผลจากการเก็บเกี่ยวในปีที่แล้ว เมื่อต้องขยับขยายจัดที่สำหรับพืชผลรุ่นใหม่ เราจะตั้งที่พำนักของเราท่ามกลางพวกเจ้า และเราจะไม่ชิงชังพวกเจ้า เราจะดำเนินอยู่ท่ามกลางพวกเจ้า เป็นพระเจ้าของเจ้า เจ้าจะเป็นประชากรของเรา เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ผู้นำเจ้าทั้งหลายออกมาจากอียิปต์ เพื่อเจ้าจะไม่ต้องเป็นทาสของชาวอียิปต์อีกต่อไป เราได้ทำลายแอกของเจ้า และช่วยให้เจ้าก้าวเดินไปอย่างสง่าผ่าเผย แต่หากเจ้าไม่ฟังเรา ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเหล่านี้ และหากเจ้าปฏิเสธกฎหมายของเรา และชิงชังบทบัญญัติของเรา ไม่ได้ทำตามคำสั่งของเรา ซึ่งเป็นการละเมิดพันธสัญญาของเรา แล้วเราจะทำกับเจ้าอย่างนี้คือ เราจะนำความหวาดหวั่นพรั่นพรึงมาอย่างฉับพลัน โรคต่างๆ และความเจ็บไข้ที่ทำลายสายตาของเจ้า และทำให้ชีวิตของเจ้าทรุดโทรมไปมาเหนือเจ้า เจ้าจะหว่านพืชโดยเปล่าประโยชน์ เพราะศัตรูของเจ้าจะมากิน เราจะตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับเจ้า เพื่อเจ้าจะพ่ายแพ้ต่อหน้าศัตรู บรรดาผู้เกลียดชังเจ้าจะปกครองเจ้า เจ้าจะวิ่งหนีแม้ขณะที่ไม่มีใครไล่ตาม และหากเจ้ายังไม่ยอมเชื่อฟัง เราจะลงโทษเจ้าหนักขึ้น7 เท่า ให้สมกับบาปของเจ้า เราจะทำลายความเย่อหยิ่งอย่างดื้อด้านของเจ้า และทำให้ท้องฟ้าเหนือเจ้าเป็นเช่นเหล็ก และแผ่นดินเบื้องล่างเจ้าเป็นดั่งทองสำริด เจ้าจะเสียเหงื่อลงแรงโดยเปล่าประโยชน์ เพราะแผ่นดินจะไม่ให้พืชผล ต้นไม้ในที่ดินก็จะไม่ออกผล หากเจ้ายังคงขัดขืนต่อต้านและไม่ยอมฟังเรา เราจะทวีความทุกข์ยากขึ้นอีก7 เท่า ให้สาสมกับบาปของเจ้า เราจะส่งสัตว์ร้ายมาเล่นงานเจ้า และพวกมันจะปล้นเอาลูกหลานของเจ้าไป จะทำลายฝูงสัตว์ของเจ้า และจะทำให้จำนวนคนของเจ้าลดลงจนถนนหนทางเริดร้าง หากเราทำกับเจ้าถึงขนาดนี้แล้ว เจ้ายังไม่ยอมรับการดัดนิสัยจากเรา แต่ยังคงขัดขืนต่อต้านเรา เราเองจะต่อสู้กับเจ้า และจะให้เจ้าทุกข์ทรมาน เพราะบาปของตนหนักยิ่งขึ้นอีก7 เท่า แล้วเราจะนำดาบมายังเจ้า เพื่อแก้แค้นที่พันธสัญญาของเราถูกละเมิด เมื่อเจ้าถอยหนีเข้าไปยังเมืองต่างๆของเจ้า เราจะส่งโรคระบาดร้ายแรงมาท่ามกลางพวกเจ้า และเจ้าจะตกอยู่ในมือของศัตรู เราจะทลายแหล่งเสบียงของเจ้า ถึงขนาดหญิง10 คนใช้เตาเพียงเตาเดียว อบขนมให้พวกเจ้า และต้องชั่งอาหารแบ่งกันกิน เจ้าจะกินแต่ไม่อิ่ม หากถึงขนาดนี้แล้ว เจ้ายังไม่ฟังเรา แต่ยังคงขัดขืนต่อต้านเรา เราจะต่อสู้กับเจ้าด้วยพระพิโรธ และเราเองจะลงโทษบาปของเจ้าหนักยิ่งขึ้น7 เท่า เจ้าจะกินเนื้อลูกชายลูกสาวของตัวเอง เราจะทลายแท่นบูชาบนที่สูงของเจ้า จะโค่นแท่นเผาเครื่องหอมของเจ้า ทิ้งซากศพของเจ้าไว้บนรูปเคารพที่ไม่มีชีวิตของพวกเจ้า และเราจะชิงชังพวกเจ้า เราจะทำให้นครต่างๆของเจ้าเริดร้าง และทำลายสถานนมัสการของเจ้า เราจะไม่นิยมยินดีในกลิ่นหอมที่น่าพอใจจากเครื่องบูชาของเจ้า เราจะทิ้งให้แผ่นดินเริดร้างจนศัตรูของเจ้าที่เข้ามาพักอาศัยตกใจ เราจะทำให้พวกเจ้ากระจัดกระจายไปท่ามกลางชนชาติต่างๆ เราจะชักดาบออกจากฝักรุกไล่เจ้า ดินแดนของเจ้าจะถูกทิ้งร้าง และเมืองต่างๆจะถูกทำลาย แล้วแผ่นดินจะได้ชื่นชมกับปีสะบาโตของมันตลอดช่วงที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งเจ้าตกอยู่ในดินแดนของศัตรู แผ่นดินจะได้พักสงบและชื่นชมกับสะบาโตของมัน ตลอดช่วงที่ถูกทิ้งร้าง แผ่นดินจะได้พักสงบ ชดเชยกับที่ไม่ได้หยุดพักในช่วงสะบาโต ขณะที่เจ้าอาศัยอยู่ในแผ่นดิน สำหรับพวกที่เหลืออยู่ เราจะทำให้จิตใจของพวกเขาหวาดหวั่นขวัญผวาในแดนของศัตรู ถึงขนาดเสียงใบไม้ถูกลมพัดปลิว ก็ทำให้พวกเขาหนีไป เขาจะวิ่งราวกับหนีเตลิดจากคมดาบ และเขาจะล้มลงแม้ไม่มีใครไล่ตาม เขาจะสะดุดล้มทับกันราวกับหนีเตลิดจากคมดาบ แม้ไม่มีใครลุกไล่พวกเขา ดังนั้น เจ้าจะไม่สามารถยืนหยัดต่อหน้าศัตรูของเจ้า เจ้าจะพินาศในหมู่ประชาชาติทั้งหลาย และถูกกลืนหายไปในดินแดนของศัตรู คนที่เหลืออยู่จะเสื่อมโทรมไปในดินแดนของศัตรู เพราะบาปของพวกเขา และเพราะบาปของบรรพบุรุษของพวกเขา แต่หากพวกเขาสารภาพบาปของตน และบาปของบรรพบุรุษที่พวกเขาขัดขืนต่อต้านเรา ซึ่งทำให้เราเป็นศัตรูกับเขา จนเราส่งพวกเขาไปยังดินแดนของเหล่าศัตรู ตราบจนจิตใจที่ไม่ได้เข้าสุนัตของเขาถ่อมลง และพวกเขาชดใช้บาปของตน เมื่อนั้น เราจะระลึกถึงพันธสัญญาของเราที่ให้ไว้กับยาโคบ อิสอัคและอับราฮัม และจะระลึกถึงแผ่นดินนั้น เพราะแผ่นดินนั้น จะชื่นชมกับสบาโตของมัน ขณะที่ถูกทิ้งร้างอยู่ พวกเขาจะชดใช้บาปของตน ที่ได้ละทิ้งบทบัญญัติของเราและเกลียดชังกฎหมายของเรา แต่กระนั้น เมื่อเขาอยู่ในดินแดนของศัตรู เราจะไม่ปฏิเสธหรือเกลียดชังพวกเขาจนถึงกับทำลายล้างพวกเขาให้หมดสิ้น ซึ่งเป็นการละเมิดพันธสัญญาของเรากับพวกเขา เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา แต่เพื่อเห็นแก่พวกเขา เราจะระลึกถึงพันธสัญญาที่ให้ไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขา ซึ่งเราได้พาออกมาจากอียิปต์ต่อหน้าประชาชาติทั้งหลาย เพื่อเป็นพระเจ้าของพวกเขา เราคือพระยาเวห์ ทั้งหมดนี้คือกฎหมาย บทบัญญัติและกฎระเบียบ ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตั้งไว้ระหว่างพระองค์เอง กับชนอิสราเอล ผ่านทางโมเสสบนภูเขาซีนาย พระธรรมเลวีนิติ บทที่ 27 องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงแจ้งชนอิสราเอลว่า หากคนใดได้ปฏิญาณไว้ว่าจะอุทิศถวายผู้หนึ่งผู้ใดแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า โดยการถวายสิ่งมีค่าจำนวนต่อไปนี้แทนคือ ผู้ชายอายุ 20 ปีถึง 60 ปี ให้ตั้งค่าตัวเป็นเงินหนัก 50 เชเขล ตามเชเขลของสถานนมัสการ ถ้าหากเป็นผู้หญิงให้ตั้งราคาค่าตัวเป็นเงินหนัก30เชเคล ผู้ที่อายุ5ถึง20 ปี ถ้าเป็นผู้ชายให้ตั้งราคาค่าตัวเป็นเงินหนัก20เชเคล ถ้าเป็นผู้หญิงให้ตั้งราคาค่าตัวเป็นเงินหนัก10เชเคล ผู้ที่อายุ1 เดือนถึง5 ขวบ ถ้าเป็นผู้ชายให้ตั้งราคาค่าตัวเป็นเงินหนัก5เชเคล ถ้าเป็นผู้หญิงให้ตั้งราคาค่าตัวเป็นเงินหนัก3เชเคล ผู้ที่อายุ60 ปีขึ้นไป ถ้าเป็นผู้ชายให้ตั้งราคาค่าตัวเป็นเงินหนัก15เชเคล ถ้าเป็นผู้หญิงให้ตั้งราคาค่าตัวเป็นเงินหนัก10เชเคล หากผู้ที่ถวายคำปฏิญาณยากจนเกินกว่าที่จะถวายเงินตามที่ระบุไว้ ให้พาบุคคลที่เขาประสงค์จะถวายตัวมาพบปุโรหิต ซึ่งจะกำหนดมูลค่าที่ผู้ปฏิญาณจะสามารถถวายได้ ถ้าสิ่งที่เขาปฏิญาณว่าจะถวายนั้นเป็นสัตว์ที่ยอมรับเป็นเครื่องบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า สัตว์ตัวนั้นที่ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าต้องถือว่าบริสุทธิ์ เขาจะเอาตัวอื่นมาเปลี่ยนไม่ได้ เอาดีมาแทนไม่ดี หรือเอาไม่ดีมาแทนดีก็ไม่ได้ หากเขาเปลี่ยนตัวทั้งตัวแรกและตัวที่มาเปลี่ยน จะเป็นของบริสุทธิ์ หากสิ่งที่เขาปฏิญาณจะถวายเป็นสัตว์ที่เป็นมลทินตามระเบียบพิธี ซึ่งไม่ยอมรับเป็นเครื่องบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า จะต้องนำสัตว์นั้นมามอบให้ปุโรหิต ผู้ที่จะประเมินคุณภาพว่าดีหรือไม่ดี ปุโรหิตกำหนดราคาเท่าใดก็ให้เป็นไปตามนั้น หากเจ้าของต้องการจะไถ่สัตว์ตัวนั้นก็ให้จ่ายเพิ่มอีก1 ใน 5ของราคาที่ตั้งไว้ ผู้ใดถวายบ้านเป็นของบริสุทธิ์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ปุโรหิตจะประเมินคุณภาพว่าดีหรือไม่ดี ปุโรหิตกำหนดราคาเท่าใดก็ให้ถือตามนั้น ถ้าผู้ถวายบ้านจะไถ่คืนเขาต้องจ่ายเพิ่มอีก1 ใน 5ของราคา แล้วบ้านจะกลับคืนเป็นของเขา ผู้ใดถวายที่ดินส่วนหนึ่งของตระกูลแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า จะตีราคาตามปริมาณเมล็ดพืชซึ่งจะใช้หว่านในที่นั่นคือ เงินหนัก50เชเคลต่อเมล็ดข้าวบาเลประมาณ220 ลิตร หากผู้ใดถวายที่ดินในปีกึ่งศตวรรษ ให้ตีราคาเต็มตามอัตรา หากถวายหลังปีกึ่งศตวรรษ ปุโรหิตจะพิจารณาราคาตามจำนวนปีที่เหลืออยู่ก่อนถึงปีกึ่งศตวรรษรอบต่อไป และราคาที่ตั้งไว้จะลดลง หากคนนั้นตกลงจะไถ่ที่ดินคืน เขาจะจ่ายเงินเพิ่มอีก1 ใน 5ของราคาประเมินและรับที่ดินคืนเป็นของเขาอีก แต่หากเขาไม่ไถ่คืน หรือหากขายที่ดินนั้นแก่คนอื่น ที่ดินนั้นจะไถ่คืนอีกไม่ได้เลย เมื่อที่ดินคืนสู่เจ้าของเดิมในปีกึ่งศตวรรษ ที่ดินผืนนี้จะถือเป็นของบริสุทธิ์เหมือนที่ดินซึ่งถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ดินนี้จะกลายเป็นกรรมสิทธิ์ของบรรดาปุโรหิต หากผู้ใดถวายที่ดิน ซึ่งเขาซื้อมาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ไม่ใช่ที่ดินส่วนมรดกของครอบครัว ปุโรหิตจะประเมินราคานับถึงปีกึ่งศตวรรษ และเขาจะถวายเงินจำนวนดังกล่าวแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนั้นเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ในปีกึ่งศตวรรษ ที่ดินนั้นจะคืนให้เจ้าของเดิมซึ่งขายที่ดินให้ ราคาประเมินทั้งหมดระบุตามเชเขลของสถานนมัสการ ซึ่ง 20 เกราเท่ากับ 1 เชเขล เจ้าไม่ควรคิดว่าจะถวายลูกวัวหรือลูกแกะหัวปีแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะลูกหัวปีเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่แล้ว หากเป็นลูกหัวปีของสัตว์ที่เป็นมลทิน เจ้าของจะซื้อคืนตามราคาที่ปุโรหิตประเมิน และจ่ายเพิ่มอีก1 ใน 5หากเจ้าของไม่ไถ่คืน ปุโรหิตก็จะขายให้แก่ผู้อื่นตามราคาที่ตั้งไว้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ถวายเป็นสิทธิ์ขาดแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคล สัตว์ หรือที่ดินมรดกย่อมเป็นสิทธิ์ขาด ไม่มีการซื้อขายหรือไถ่คืน เพราะเป็นของบริสุทธิ์ที่สุดแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ใดถูกถวายเป็นสิทธิ์ขาดเพื่อให้ทำลายล้าง จะไถ่คืนไม่ได้ เขาจะต้องถูกประหารชีวิต1 ใน 10ของผลผลิตจากแผ่นดิน ไม่ว่าเมล็ดข้าวจากผืนดิน หรือผลไม้จากต้น เป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า และถือเป็นสิ่งบริสุทธิ์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า หากผู้ใดต้องการไถ่คืน10 ลดของเขา จะต้องจ่ายเพิ่มอีก1 ใน 5ของราคา1 ใน 10ของฝูงสัตว์ทั้งหมดคือ ทุกตัวที่10ที่ผ่านไปใต้ไม้เท้าของผู้เลี้ยง จะเป็นส่วนบริสุทธิ์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า จะไม่มีการเลือกว่าตัวนั้นดี ตัวนี้ไม่ดี หรือเอาตัวหนึ่งมาแทนอีกตัวหนึ่ง เพราะหากมีการเปลี่ยนตัว ทั้งตัวที่ถูกเปลี่ยนกับตัวที่เอามาเปลี่ยน ย่อมเป็นของบริสุทธิ์แด่พระเจ้า ไถ่คืนไม่ได้ ทั้งหมดนี้คือพระบัญชาซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานแก่โมเสสบนภูเขาซีนายสำหรับประชากรอิสราเอล พระธรรมกันดารวิถี บทที่1 วันที่1เดือนที่2ของปีที่2หลังจากชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสในเต็นท์นัดพบที่ถิ่นกันดารซีนายว่า จงสำรวจสำมะโนประชากรชุมชนอิสราเอลทั้งหมด แยกเป็นรายตระกูลและครอบครัว ให้ทำบัญชีรายชื่อผู้ชายทุกคน เจ้ากับอาโรน จะต้องนับจำนวนผู้ชายในอิสราเอลที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป ซึ่งสามารถทำหน้าที่ในกองทัพได้ โดยแยกพวกเขาออกเป็นหมู่เหล่า ผู้นำจากแต่ละเผ่า เผ่าละหนึ่งคนจะเป็นผู้ช่วยของเจ้า ต่อไปนี้เป็นรายชื่อของผู้นำ ที่จะมาช่วยเจ้าได้แก่ จากเผ่ารูเบนคือ เอลิซู บุตรเชเดเออร์ จากเผ่าซิเมโอนคือ เชลูมีเอล บุตรสุริชัดได จากเผ่ายูดาห์คือ นาโชน บุตรอามีนาดับ จากเผ่าอิสาคาคือ เนธันเอล บุตรสุอา จากเผ่าเสบุลุนคือ เอลีอับ บุตรเฮโลน จากบุตรของโยเซฟคือ จากเผ่าเอฟราอิมคือ เอลีชามา บุตรอัมมีฮูด จากเผ่ามนัสเสคือ กามาลิเอล บุตรเปดาซู จากเผ่าเบนยามินคือ อาบิดัน บุตรกิเดโอนี จากเผ่าดานคือ อาฮิเยเซอร์ บุตรอามีชัดได จากเผ่าอาเชอร์คือ ปากิเอล บุตรโอคราน จากเผ่ากาดคือ เอลียาสาบ บุตรเดอูเอล จากเผ่านัฟทาลีคือ อาฮิรา บุตรเอนัน คนเหล่านี้ได้รับการแต่งตั้งจากชุมชนให้เป็นผู้นำเผ่าต่างๆตามบรรพบุรุษ พวกเขาเป็นหัวหน้าตระกูลต่างๆของอิสราเอล โมเสสและอาโรน ได้นำชายเหล่านี้ตามบัญชีรายชื่อที่ให้ไว้มา และได้เรียกประชุมประชากรทั้งหมด ในวันที่1เดือนที่2ประชาชนได้ระบุบรรพบุรุษของตนตามตระกูลและครอบครัว และได้ขึ้นบัญชีรายชื่อผู้ชายที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปทีละคน ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงบัญชาโมเสส ดังนั้น เขาจึงนับจำนวนคนเหล่านี้ในถิ่นกันดารซีนาย จากวงวานของรูเบนบุตรชายหัวปีของอิสราเอล ผู้ชายอายุ 20 ปีขึ้นไปทุกคนที่ออกรบได้ ขึ้นบัญชีรายชื่อทีละคนตามตระกูลและตามครอบครัว จำนวนพลจากเผ่ารูเบน 46,500 คน จากวงวานของซิเมโอน ผู้ชายอายุ 20 ปีขึ้นไปทุกคนที่ออกรบได้ ขึ้นบัญชีรายชื่อทีละคนตามตระกูลและตามครอบครัว จำนวนพลจากเผ่าซิเมโอน 59,300 คน จากวงวานของกาด ผู้ชายอายุ 20 ปีขึ้นไปทุกคนที่ออกรบได้ ขึ้นบัญชีรายชื่อตามตระกูลและตามครอบครัว จำนวนพลจากเผ่ากาด 45,650 คน จากวงวานของยูดาห์ผู้ชายอายุ 20 ปีขึ้นไปทุกคนที่ออกรบได้ขึ้นบัญชีรายชื่อตามตระกูลและตามครอบครัว จำนวนพลจากเผ่ายูดาห์ 74,600 คน จากวงวานของอิสสาคา ผู้ชายอายุ 20 ปีขึ้นไปทุกคนที่ออกรบได้ ขึ้นบัญชีรายชื่อตามตระกูลและตามครอบครัว จำนวนพลจากเผ่าอิสสาคา 54,400 คน จากวงวานของเสบูลุน ผู้ชายอายุ 20 ปีขึ้นไปทุกคนที่ออกรบได้ ขึ้นบัญชีรายชื่อตามตระกูลและตามครอบครัว จำนวนพลจากเผ่าเสบูลุน 57,400 คน จากวงวานของเอฟราอิม บุตรโยเซฟ ผู้ชายอายุ 20 ปีขึ้นไปทุกคนที่ออกรบได้ ขึ้นบัญชีรายชื่อตามตระกูลและตามครอบครัว จำนวนพลจากเผ่าเอฟราอิม 40,500 คน จากวงวานของมนัสเส บุตรโยเซฟ ผู้ชายอายุ 20 ปีขึ้นไปทุกคนที่ออกรบได้ ขึ้นบัญชีรายชื่อตามตระกูลและตามครอบครัว จำนวนพลจากเผ่ามนัสเส 32,200 คน จากวงวานของเบนยามิน ผู้ชายอายุ 20 ปีขึ้นไปทุกคนที่ออกรบได้ ขึ้นบัญชีรายชื่อตามตระกูลและตามครอบครัว จำนวนพลจากเผ่าเบนยามิน 35,400 คน จากวงวานของดาน ผู้ชายอายุ 20 ปีขึ้นไปทุกคนที่ออกรบได้ ขึ้นบัญชีรายชื่อตามตระกูลและตามครอบครัว จำนวนพลจากเผ่าดาน 62,700 คน จากวงวานของอาเชอร์ ผู้ชายอายุ 20 ปีขึ้นไปทุกคนที่ออกรบได้ ขึ้นบัญชีรายชื่อตามตระกูลและตามครอบครัว จำนวนพลจากเผ่าอาเชอร์ 41,500 คน จากวงวานของนัฟทาลี ผู้ชายอายุ 20 ปีขึ้นไปทุกคนที่ออกรบได้ ขึ้นบัญชีรายชื่อตามตระกูลและตามครอบครัว จำนวนพลจากเผ่านัฟทาลี 53,400 คน ทั้งหมดนี้คือจำนวนผู้ชายที่โมเสส อาโรน และผู้นำทั้ง 12 เผ่าของอิสราเอลได้นับไว้ แต่ละคนเป็นตัวแทนครอบครัวของเขา คือผู้ชายอิสราเอลอายุ 20 ปีขึ้นไปทุกคนที่ร่วมทัพได้ ได้ถูกนับไว้ตามครอบครัวของเขา รวมทั้งสิ้น 603,550 คน แต่จำนวนนี้ไม่รวมคนเผ่าเลวี องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสกับโมเสสไว้ว่า ยกเว้นเผ่าเลวีไม่ต้องลงจำนวนในสัมมโนประชากรของอิสราเอล แต่จงตั้งคนเลวีให้รับผิดชอบงานเกี่ยวกับพระพลาแห่งพันธสัญญา พวกเขาต้องเคลื่อนย้ายพระพลา ดูแลเครื่องใช้และทุกสิ่งที่อยู่ในพระพลา พวกเขาต้องตั้งเต็นท์อาศัยอยู่รอบพระพลา เมื่อไรก็ตามที่มีการเคลื่อนย้ายพระพลา คนเลวีจะเป็นผู้ปลดพระพลาลงหรือตั้งขึ้นใหม่ ผู้อื่นที่เข้าใกล้พระพลาจะต้องถูกประหารชีวิต ชาวอิสราเอลจะต้องตั้งเต็นท์ของตนเป็นหมู่เหล่า แต่ละคนอยู่ในค่ายของตนภายใต้ธงประจำกอง ส่วนคนเลวีจะต้องตั้งเต็นท์รอบพระพลาแห่งพันธสัญญา เพื่อพระพิโรธของพระเจ้าจะไม่ตกแก่ชุมชนอิสราเอล ให้คนเลวีรับผิดชอบดูแลพระพลาแห่งพันธสัญญา ประชากรอิสราเอล ก็ปฏิบัติตามทุกสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งโมเสส